กราบสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับวันนี้ พ่อมดน้อยจะมาเล่าเรื่อง สมัยพุทธกาลนะครับมีพระภิกษุหนุ่มรูปงามหน้าตาดีรูปหล่อ ก็ได้ทำกรรม ซึ่งตัวท่านเองก็ไม่ได้เจตนา เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาล พระภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็ปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้านะครับก็ได้ออกเดินบิณฑบาตทุกวันทุกวัน เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของเศรษฐีท่านหนึ่ง เศรษฐีก็จะมีลูกสาวเศรษฐีค่อนข้างหน้าตาดี ก็ใส่บาตรทุกวันทุกวันก็เห็นพระภิกษุหนุ่มรูปงาม รูปหล่อท่านนี้ก็ใส่บาตรทุกวันทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวเศรษฐีก็ได้ไปบอกกับพ่อว่า หนูชอบพระรูปนี้แล้วจะพ่อ ให้พ่อไปทูลขอกับพระพุทธเจ้าได้ไหม สมัยก่อนจนถึงสมัยนี้หญิงสาวชาวอินเดีย ใครเป็นผู้หญิงนะครับก็จะต้อง อ่าเรียกว่าไปขอผู้ชาย ซึ่งเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่ อดีตกาลนานมา แล้ว พ่อของหญิงสาวรูปนี้ก็ หลังจากที่ลูกสาวได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็เดิน ก็เดินกลับไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ลูกสาวเศรษฐีกับเศรษฐีก็เลยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธองค์เจ้าข้า ลูกสาวหม่อมฉัน อยากได้พระภิกษุรูปนั้นที่เดินบิณฑบาตหน้าบ้านทุกวันทุกวันของ ของอ่าของของหม่อมฉันเนี่ย ลูกสาวอยากได้มาเป็นสามี มาทูลขอกับพระพุทธเจ้าขอให้ทรงสึก ภิกษุรูปนี้ให้หน่อยจะมาแต่งเอา อ้าวแล้วทีนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ ประกาศไปว่า มีภิกษุรูปใดที่เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของเศรษฐีท่านผู้นี้ให้มาเข้าเฝ้าพระองค์ พระ พระมหากัจจายนะพระมหากัจจายนะก็ได้เดินเดินมากราบทูลพระพุทธเจ้าค่ะว่า เกล้ากับผมก็ได้เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของลูกสาว ผ่านหน้าบ้านของเศรษฐีทุกวันทุกวันลูกสาวเศรษฐีก็ได้ใส่บาตรทุกวันพอใส่บาตรเสร็จก็ได้ให้พร ก็ไม่ได้มีการคุยสนทนาใดๆเลยนะครับนะพระองค์เจ้าค่ะ หลังจากนั้น แล้วลูกสาวเศรษฐีก็บอกว่าใช่เลยค่ะ พระพุทธเจ้า พระรูปนี้แหละที่ ที่หม่อมฉันอยากได้เป็นสามี อ้าว อยากได้เป็นสามีแล้วให้พ่อมาทูลขอให้สึก ให้ลาสิกขา ออกมา พระพุทธองค์ก็ทรงเทศสอน พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นว่า แม้กระทั่งท่านไม่ได้ไป สนทนา ในเรื่องส่วนตัวใดๆ กับหญิงสาวผู้นี้ แต่ก็ถือว่าเป็นกรรมที่ เกิดโดยไม่เจตนา ท่านได้เดินบิณฑบาตแล้วไปรับ ข้าวปลาอาหาร มาขบฉัน ถ้าท่านไม่ได้ไม่ได้เดินไปไปถนนเส้นนั้นไปหมู่บ้านนั้นผ่านหน้าบ้านเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐีก็คงไม่ได้เจอท่าน ให้ท่านพิจารณาแล้วก็ให้บอก อ่ากับเศรษฐีกับลูกสาวเศรษฐี ด้วยปัญญาของท่านเอง หลังจากนั้นนะครับรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นพอ พระ พระมหากัจจายนะ ทรงก็ได้ตรัสบอกกับลูกสาวเศรษฐีว่าอ่ะน้องหญิง ถ้ายังไงยังรักยังชอบ ในตัวของอาตมานี้อยู่ ก็ขอเวลาสามวันนะ ขอให้อาตมานี้เข้าไปในป่าแล้วไปทำความสงบไปบำเพ็ญ ให้ถึงที่สุดก่อน ถ้ายังชอบใจรักใคร่อยู่ หลังจากสามวันค่อยมาเจอกันน้องหญิงค่อยให้ อ่าท่านเศรษฐีมาทูลขอ แล้ว อ่าภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็จะ ลาสิกขาให้ ลูกสาวเศรษฐีกับพ่อก็ดีใจมากก็เลยกลับไปนะครับพอหลังจากนั้นพระ มหากัจจายนะ ก็เดินเข้าป่าไปแล้วก็ทรงอธิษฐานจิตว่าถ้าพระองค์ มีบุญวาสนาบารมีในการที่จะปฏิบัติธรรมให้ได้บรรลุธรรม จนถึงที่สุด ไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดตายเกิดอีก ก็ขอให้บรรลุธรรม ก็ขอให้ได้อยู่เป็นสมณะเป็นพระภิกษุในศาสนาของพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพเจ้ามีบุญวาสนาอย่างนั้น นี่ก็คือการอธิษฐานบารมีนะครับทุกท่านนะเมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยม พระมหากัจจายนะก็ทรงอธิษฐานจิตแล้วก็ขออธิษฐานจิต ให้ตัวเองร่างกายของพระมหากัจจายนะซึ่งเป็นพระภิกษุหนุ่มรูปงามรูปหล่อเลยแหละ ให้อ้วนท้วนตุ้ยนุ้ยออกมา ในสามวันนี้อธิษฐานจิต ให้ร่างกายอ้วนนุ้ย อ้วนตุ้ยนุ้ยเลยแหละ พอครบสามวัน เศรษฐีกับลูกสาวก็มา มากราบทูลพระพุทธเจ้า เพื่อรอคอย เพื่อรอคอยพระภิกษุหนุ่มรูปงาม หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสเรียก พระมหากัจจายนะว่า อ้าวครบกำหนดสามวันแล้วนะ ท่านก็ออกมาได้ ลูกสาวเศรษฐีกับเศรษฐีมองไปมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินมาตุ้ยนุ้ยเลยนะครับทุกท่าน อ้วนตุ้ยนุ้ยเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายออกมา แต่เขาโครงหน้านี่ก็ยังเหมือน ก็ยังดูเหมือนว่าเป็นพระภิกเป็นพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นอยู่ แล้วพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นก็กล่าวมาบอกว่า น้องหญิง อาตมา ได้ทำภารกิจครบสามวันแล้วนะ และอาตมาก็ได้ ออกมาแล้ว แต่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป แต่เสียงและจิตใจเหมือนเดิม น้องหญิงยังจะมีความปรารถนา จะมาสู่ขอกับอาตมาหรือไม่ ลูกสาวเศรษฐีมองดูแล้วก็หลับตาแล้วก็ได้ยินเสียง แต่พอลืมตาดูแต่รูปร่างเปลี่ยนไปครับทุกท่าน เพราะว่า สิ่งที่เห็นก็กลายเป็น พระภิกษุอ้วนตุ้ยนุ้ยอ้วนใหญ่ท้วม นั่นก็คือเป็นแล้วแล้วลูกสาวเศรษฐีกับเศรษฐีก็กราบทูลลาว่าไม่เอาแล้ว ก็คือ ไม่ได้ชอบคนอ้วนคนนี้ แต่ชอบคนที่รูปหล่อรูปงาม คนเดิม ด้วยบุญบารมีฤทธิ์ของบุญบารมี แล้วก็ในการอธิษฐานบารมี ร่างกายก็เลยอ้วนตุ้ยนุ้ยออกมา พระมหากัจจายนะ หรือเราเรียกอีก คำหนึ่งที่เรียกว่า พระสังกัจจายนั่นเองนะครับ หลายๆท่านคงนึกออกถึงพระสังกัจจาย ที่อ้วนๆนะครับ ที่มากที่ เอามือลูบท้อง นั่นคือตำนานอีกตำนานหนึ่ง ซึ่งหลวงปู่ผมเล่าให้ฟังสมัยที่โกโก้พ่อมดน้อยบวช ตำนานของพระสังกัจจายหรือพระมหากัจจายนะนั่นเอง จากพระภิกษุหนุ่มรูปงาม กลายเป็นพระอ้วนตุ้ยนุ้ยด้วยเหตุที่ว่าเดินไปบิณฑบาตหน้าบ้านเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐีใส่บาตรทุกวัน จนเกิดความรักใคร่พอใจ ในรูปกายนอก ซึ่งใช้ตานอก เห็นก็จะเห็นก็แค่เปลือก นะครับ การหลงแค่กายนอกเหมือนลูกสาวเศรษฐี เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงไป ความชอบใจความยินดีในร่างกายนั้นก็เปลี่ยนแปลงตาม อ่าอันนี้ก็สามารถวัด วัดความ วัดอ่าความรู้สึกวัดระดับจิตใจได้ว่า ถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติว่าเรารักใครสักคนหนึ่ง ตอนเจอกันก็หน้าตาดีอยู่หรอกแต่พออยู่ไปอายุการเวลาเปลี่ยนแปลงไป แม้กระทั่งบางคนบางคู่คู่รักเกิดอุบัติเหตุ แข้งขากระดูกหักก็มี หรือร่างกายเปลี่ยนแปลงไป เรายังจะรัก เรายังจะรู้สึกดี เรายังจะซื่อสัตย์ กับบุคคลที่เราเลือก และเรารักคนนี้ไหม ถ้าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป เขาหรือเธอคนนั้น ไม่ได้หน้าตาดี ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเดิม อ้วนแก่ เจ็บป่วย แขนขากระดูกไม่ดีหรือพิการ เราหรือท่านทั้งหลาย ยังจะมีความรัก ความยินดีกับคู่ครองคนรักของเราหรือไม่ นะครับฝากยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าท่านใดยังมีความรักที่บริสุทธิ์ใจ รักเสมอต้นเสมอปลายก็ขอให้เจอกับความรักดีๆที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังฝากเป็นข้อคิดนะครับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยในช่องพ่อมดน้อยเล่าเรื่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ